สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพบกับสาวแตงคือเก่าเนาะทั้งสองสาวแตงสาวบ้านป่าเนาะและสาวแตงก็ขอกราบสบายดี เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะสาวแตงก็ขอกราบสวัสดีทุกๆท่านเด้อเนาะมื้อนี้สาวแตงก็มาแต่นาเนาะตอนนี้ก็หกโมงเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ำเนาะสาวแตงว่าสิเฮ็ดหวานมังอื้อสู่อีแม่อีพ่อเพิ่นกินเนาะ ไปเบิ่งไปชมกันเลยมังอื้อสาวแตงปลูกเองพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้สาวแตงก็สิผ่ามาอื้อน้ำพ่อแม่พี่น้อง มาอื้อก็ได้ หน่วยบักใหญ่เนาะสาวแตงปลูกเองเนาะ หน่วยใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้อง มาอื้อมันมันพ่อแม่พี่น้อง
มันคบมาดูมา
อู้มาอื้อก็ได้โอ้
ดูน้องคบใหญ่มา
มันมันพ่อแม่พี่น้อง มือปลูกเองเนาะ
อันนี้ทำน้องตรงขาด้วย
แตงก็สิเอาในมันออกเนาะพ่อแม่พี่น้อง กินน้ำกันเด้อ
หนู
หนูก็จะกินหนู บ้า
แม่อันนี้นะ เป็นไก่
สิฟานเปลือกนะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าสิบ่ฟานออกเบิดเนาะ
แดง
มันสิบ่แซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาเปลือกมันออก
ถ้ากล้องบ่แจ้งก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใครเห็นสแตงก็บ่แจ้งเนาะ
สาม ทำไมนะ ไม่รู้
แล้วก็สิพานเปลือกมันออกบ่เบิดเนาะพ่อแม่พี่น้องมันสิแซ่บเนาะสูตรสแตงเนาะ เฮ็ดของหวานให้อีพ่ออีแม่กินกันเนาะ อยู่หน้ายังหลายแต่พ่อแม่พี่น้องเออยังสีหมากอยู่นะมีแต่หน่วยใหญ่ๆ อื่นก็สิหนึ่งเนาะ
มันก็เป็น
หลังจากเห็ดของหวานกินแล้วก็หนึ่งกินพ่อแม่พี่น้อง
เลือดหนูเลย ตายเลย
ค่ะกินน้ำสาวแตงเด้อ จักสิแซ่บบ่แซ่บดอก หลังจากพานเปลือกแล้วแหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง แตงก็สิมาซอยเนาะ หั่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง หั่นบ่ใหญ่ปานใดเนาะ ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้อง แตงก็ต้มน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะ หั่นพอดีกินเท่าไหร่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หั่นบ่ได้ใหญ่ปานใด
เอาหนังไข่ก็ได้ เอากุญแจเอาหนังไข่ก็ได้หมด
ฝนก็ตกบ่เซาเนาะพ่อแม่พี่น้องพายุเข้าเนาะ
เอาที่มือไข่ก็ได้ เอาเหล็กไข่ก็ได้
ก็พานมังอือเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิเอาลงหม้อแล้วบัดนี้ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวแตงก็สิใส่กะทิเนาะ กะทิชาวเกาะนั่นแหละเป็นขวดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง พอดีมะพร้าวสาวแตงผ่าแล้วมันเน่าเนาะ ก็เลยไปซื้อกะทิขวดมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวนี้ทันสมัยเนาะพ่อแม่พี่น้องตะกี้เนี่ยบ่มีสาวแตงก็สิใส่ กะทิลงไปเนาะ ใส่กะทิลงไปแล้วก็สิปิดฝาไว้ สักแปดนาทีนะพ่อแม่พี่น้อง แปดนาทีก็กินได้เลย พอกะทิสุกแล้วเราก็กินได้เลยเนาะ ถ้ากะทิบ่สุกแล้วมันสิท้องอืดเนาะ มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักสิแซ่บหรือบ่แหละเนาะหวานสแตงก็สุกเรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เปื่อยไปแน่เนาะสแตงต้มเหิงโพดนี่ มาเด้อมากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หวานมะอือสแตงกะสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมาเด้อ
สบายดี กินหวาน
กินของหวานเนาะถั่วสแตง นอนรับหรือเนาะกับอีพ่อเนาะบ่ได้กินซ้ำ กินกับอีแม่สองคน <laughs> มาเด้อมากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซ่บบ่แม่
แซ่บ
<laughs> มะอื้อปลูกเองเนาะบ่ได้ซื้อ ซื้อแต่กะทิกับน้ำตาลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> มะอื้อมันมัน เพิ่นก็กินติแม่ กินได้ไหมไม่เอาไม่เอา
ยังยังก็ตกถึง นะ
มือมันแซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม ที่อีกคน นะ แล้ว
มาโยไผมาโย
นี่
อืม
อืม
มันจะย่านอยู่เลย เบ็ดเท่าสแตงปุ๊กกับบลูกเนาะ อยากกินเห็ดนั่นแหละนอนรับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนตกเนาะอากาศดีเนาะ อายุเข่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันกินหลายบ่แม่ มาเด้อมาเด้อ
แม่เขากินแล้วแต่ อ้าวมันบ่อยาก หวาน หวาน
สิเบิดละพุ่นละถ้วยเนาะพ่อแม่พี่น้อง จะแตงบ่ได้กินข้าวเนาะกินหวานแล้วก็อิ่มแล้วก็นอนเลยบัด หลังจากกินหวานมังอื้อก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องทวดสาวแตงก็นอนรับอีพ่อก็รับเนาะกินกับอีแม่สองคนเนาะสาวแตงก็สิมาจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อเพื่อเป็นกำลังแห่งเชียร์แห่งใจให้สาวแตงสร้างคลิปใหม่ต่อไปเนาะ สำหรับมื้อนี้สาวแตงก็ สบายดี
บายดี